เรฟโฟเขียม2เอาล่ะพวกถ้าหากพวกนายอยากรอดตายพวกเราต้องช่วยเหลือกันและทำงานกันเป็นทีมเข้าใจไหม
เดี๋ยวก็ตายห่ากันอยู่ดีอะ
spoil ว่ะ
สีลม
นี่หรือทีมกูเอาล่ะพวกแดดประเทศไทยแม่งโคตรจะแรงถ้ามึงออกไปข้างนอกมึงดำเป็นตอตะโกแน่เลยมึงว่ากูเปล่าเนี่ย
มึงว่ากูเปล่าเนี่ย
ไม่ต้องห่วงฉันเอาปืนฉีดน้ำแรงดันสูงมาด้วย
ของผิดกฎหมายนะเว้ยไอ้เหี้ย นี่แหละเมษา
สีลม
ทุกคนรีบเข้ามาใน safe room สงกรานต์ทั้งทีให้กูเห็นสาวใส่บิกินี่แทนหน่อยไม่ได้หรือยังไงวะ
เอากูออกไปที ให้พวกปืนฉีดน้ำติดเลเซอร์ ว้ายแสบตา
เงียบๆหน่อยไอ้เหี้ยคนจะหลับจะนอนแล้วว่าอะไรนะมันจะเคลียร์ทางให้ถ้าหากว่านายส่งโค้กไอ้มันบาซูก้าแลกโค้กเนี่ยนะ
ทำไปเถอะไอ้สัตว์คุณจะตายไป
โอเคก็ได้พวกมึงก็คอยตามหลังกูมาก็แล้วกัน
โอ้โอ้ยไอ้ กูที วันเดาหน้ากู
ดับเบิล เจ๋ง
เฮ้ยแจ็คเก็ตฉันได้โค้กมาแล้วรีบระเบิดทางแล้วให้พวกเราไปต่อได้แล้วกูบอกว่ากูไม่ได้อยากกินกูจะนอน ก็ได้ทุกคนเราอ้อมกันดีกว่า
สีลม
รถกระบะมันจะพาเราไปถึงข้าวสารไหม
ฉันขอยืนหลังรถกระบะพร้อมถังน้ำได้ปะ
ตำรวจจะโบกมึงเอาดิแถมจับกูพร้อม
เฮ้ยไม่เป็นไรกูลูกตำรวจกูให้พ่อกูเคลียร์ให้
แต่ละมุกมึงเล่นมาเสี่ยงคุกชิบหาย
เล่นเล่นไปเถอะคลิปนี้มันพากน่ะหรอกช่วยกูก่อนที่คิวที่ปั๊มหัวใจงั้นเอาเนี่ยแหละ
ว่าทะเลโฟมฉันชอบทะเลโฟม
ถึงแล้วเอเลียสถนนสีลม
นายเคยได้ยินสุภาษิตไปข้าวสารโดนใบนมไปสีลมโดนใบไข่ไหม
ไข่กูไม่รอดแน่
ไอ้พวกไอเดียเอาไว้ทำอะไรเหรอ
ได้ยาแฮะ
เหมือนจะเป็นยา
ฉันเจอยามาอยากลองมานานแล้วเสียบยัก
ไอ้โง่
แน่ใจนะว่านี่ Hard Rain
กูว่า
โอ้ชิบหายทำไมวิ่งมันเยอะจังเลยวะ
มันจะยากอะไรแค่นายไม่เดินเข้าไปใกล้และเปิดไฟใส่หน้ามันมันก็ไม่ไล่ข่วนตูดพวกนายแล้วแหละ
อ๋องั้นฉันจะไปลองเตะก้นมันดูนะ
ไอสัตว์เมื่อไหร่จะจบคลิปสักทีเนี่ย
ไม่ต้องรีบร้อนเดี๋ยวยอดซับมันก็ขึ้น เห็นไหมพูดปุ๊บมาปั๊บเลย ไงยอดซับมันระเบิดนะ
นั่นละอนาคตช่องนี้
ไปผมไปพามันละ
Amusement park.
ให้เสียงภาษาไทยโดย Redfour สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ